จับสัญญาณชายแดนไทยกัมพูชาหลังจากเมื่อคืนนี้พื้นที่กองทัพภาคที่สองพบโดรนปริศนากว่า สองร้อยห้าสิบ ลำบินเข้ามานี่คือการยั่วยุจากฝั่งกัมพูชาและดูเหมือนว่ายังไม่สิ้นความเป็นปฏิปักษ์กับประเทศไทยนะครับขณะเดียวกันมีภาพภารกิจของเจ้าหน้าที่ในการเก็บกู้โดรนครับปรากฏว่าเราไปเจอโดรนพลีชีพที่ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ครับ
ก็ที่เห็นก็จะเป็นโดรนพลีชีพนะครับ ซึ่งใช้ลูกคอนะครับทำเป็นแสวงเครื่องนะครับ จุดระเบิดด้วยเชื้อประทุไฟฟ้านะครับครับทำการถอดออกจากโดรนนะครับ
ทหารไทยปฏิบัติการเข้าเคลียร์พื้นที่ที่เนิน สามห้าศูนย์ ชายแดนอีสานใต้ครับเก็บกู้โดรนพลีชีพครับของกองทัพกัมพูชาที่ตกอยู่ สภาพสมบูรณ์อยู่เลยและจากการตรวจสอบพบว่าโดรนนี้ถูกดัดแปลงอย่างเป็นระบบเพื่อติดตั้งลูกกระสุนปืนคอหวังผลในการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินและฐานที่มั่นของทหารไทยในช่วงปะทะกันก่อนการหยุดยิงคาดว่าโดรนลำนี้น่าจะขัดข้องทางเทคนิคหรือว่าสูญเสียสัญญาณควบคุมในระหว่างปฏิบัติการส่งผลให้มันตกลงมาในพื้นที่ก่อนจะถึงเป้าหมาย
จุดระเบิดด้วย เชื้อประทุไฟฟ้านะครับ
แล้วไม่เกิดการระเบิดขึ้นชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดหรืออี
ใช้
โอ ดี ได้เข้าไปนะดำเนินการนิรภัยวัตถุระเบิดและเคลื่อนย้ายโดรนลำนี้ไปตรวจสอบเพื่อประเมินขีดความสามารถ
ก็จะถอด ส่วนของชนวนออกนะครับที่
ทางเทคโนโลยีในการทำสงครามโดรนของฝ่ายกัมพูชา
ทำเป็นแสวงเครื่องนะครับ
ส่วนคลิปนี้ครับทหารไทยใช้บังกะโลตอร์ปิโดเคลียร์ทุ่นระเบิดของทหารกัมพูชาบนเนิน สามห้าศูนย์ ก่อนเข้าเคลียร์พื้นที่ครับ
ทหารไทยใช้บังกะโลตอร์ปิโดหรือระบบสายดิน ระเบิดแรงสูงนะคะเป็นระเบิดที่ถูกยิงออกไปด้วยจรวดเพื่อทำลายสนามทุ่นระเบิดและลวดหนามอย่างรวดเร็วที่เนิน สามห้าศูนย์ ค่ะเพื่อเปิดเส้นทางให้ทหารไทยเข้าเคลียร์พื้นที่ได้อย่างปลอดภัยส่วนอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่นักรบชุดดำควงปืน เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง เคลียร์ฐานทัพกัมพูชาด้วยความกล้าหาญประกาศขอคืนผืนแผ่นดินไทยค่ะ
ไหลไปเลยไหลไปเลยถ้าไม่มีคูเหรียญนะเยี่ยมมากลุงเยี่ยมมาก ไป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 
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นก่อนจะมีการลงนาม จี บี ซี อย่างเป็นทางการนะคะคุณผู้ชม ต้องบอกว่าความพยายามของนักรบชุดดำทหารพรานแห่งค่ายปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาพยายามที่จะเคลียร์ฐานที่มั่นของทหารกัมพูชารัวกระสุนอย่างดุเดือดเลยแต่ระหว่างปฏิบัติการทหารไทยแนวหน้าเนี่ยก็ต้องคอยช่วยดูว่าในพื้นที่มีใครบ้างเพราะผู้บริสุทธิ์ต้องไม่ได้รับอันตรายค่ะส่วนอีกคลิปหนึ่งสะเทือนแนวรบไม่แพ้กัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปฏิบัติการรบร่วมทหารม้าและทหารชุดดำบุกเข้าไปยึดพื้นที่ช่องเสม็ดตามแนวสันปันน้ำได้สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
สามเป็นหนึ่ง ไปไปกลับบ้านทุกนาย สามสามแปดสามเก้าสามแปดสามเก้านะครับ ก่อนแท็กซี่ก่อน
นี่คือความกล้าหาญความสามัคคีของทหารไทยทุกลมหายใจคือภารกิจเพื่อผืนแผ่นดินไทย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หน่วยกล้าชายแดนและทหารชุดดำบุกเข้ายึดพื้นที่ช่องเสม็ดตามแนวสันปันน้ำได้สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องขอชื่นชมทหารผู้ยืนหยัดแนวหน้านะครับที่เสียสละเพื่ออธิปไตยของชาติชัยชนะครั้งนี้คือศักดิ์ศรีของกองทัพไทยและของคนไทยทั้งแผ่นดินชัยชนะจากแนวหน้าคือของขวัญปีใหม่ที่ล้ำค่าที่สุดครับคุณปุ้มคุณผู้ชม
ค่ะ
นะคือคนเราคนไทยก็ชื่นชมในความเสียสละของทหารฐานทุกท่านจริงๆแล้วการเข้าเคลียร์พื้นที่ของทหารไทยไปเจออย่างอื่นด้วยนะไม่ได้เจอแค่วัตถุระเบิดนะเนี่ยเอาไม้เขี่ยๆจิ้มๆดูคืออะไรคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นไหม
หืม
เอ้ามีอย่างนี้อยู่ในสนามรบด้วยเหรอ
เอาเออ
ชุดชั้นในของผู้หญิงครับก็ไม่แน่ใจว่านะเป็นของลูกเมียหรือเป็นทหารของกัมพูชาที่หนีกระเจิงหลังไทยโต้กลับอย่างรุนแรงจนกัมพูชาต้องถอยออกไปและนอกจากการขอคืนพื้นที่แล้วทหารไทยยังยึดเสื้อยันสีแดงด้วยนะครับที่ก่อนนี้ก็เป็นกระแสข่าวนะความแบบว่าสิ่งที่เดือดจิตใจของทหารเขมรนะครับเป็นเสื้อเกราะชั้นดีของทหารกัมพูชาเลยที่พระมอบให้มาให้สวมใส่ก่อนสู้รบซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าเจ้าของเสื้อ ไปอยู่ไหนแล้วนะครับ
อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ